ไม่มีช่องไฟ
ปั่นโรงงานนะคิว
นอนสเปนเซอร์ปิดแล้วตอนนี้พี่เตรียม
คิวปั่นโรงงานนะคิว
ใช่ <laughs> อีกแล้วเหรอตะบอยอีกแล้วเหรอไปด้วย
ระบำได้เลย
เอาบาเมดไปด้วย
ไปด้วย
บาเมด จังหวะนี้เหล้าเหล้ามาแล้วเหล้าต้องมาแล้ว
อยู่เฉยๆตะบอยอยู่เฉยๆ มาแล้วไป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 เลยไปเลยไปไปไป
เฮ้ยให้เหล้าแบบเซียน
ให้เรากับแช่ง มันวางปีเปอร์ว่ะ แล้วมันเห็นนั่นแหละมันเห็นนั่นแหละ <laughs> มันเห็นแล้วล่ะ
มันพับดิ มันพับ แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายดีกว่า
เดี๋ยวเจ็บแล้วมาหา
โอเคเลย โหเขามาหาเราแค่ในวันที่เจ็บอะทุกคนคนนี้ <laughs> โอ้ยเขาไม่เจ็บไม่กลับมา
อืม เดี๋ยวกลับไปอีก อืมกลับมาแล้วมีเหล้าไหม
เฮ้ย มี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 ไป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 
กิน กินแล้วไปกินแล้วไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปครับจัง
ช่วงสตาเด๋อแนะนำ ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายแม่ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame dot com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม สาม ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
เราไม่เอาไทยมาแล้วรู้สึกว่าไทยมาบางทีแบบเพื่อนอยากจะช่วยเก้าอี้แล้วฮิวมันฮิวไม่ได้
อ่ะผมมาสนับสนุนหัวหน้าหมู่บ้านแล้วกัน
เอาฮิวไวมาดีกว่าเฮ้ยเราลงมาเลยอะ
น้อย
<laughs> หน่อยเกิดโลงไปเองแม่ง
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดยังไม่สามารถใช่ไหม
อันนี้หนูรันยังไม่ได้ลองเลยพี่รันรีเกมไปตะกี้นี้รันจะมาขายประกัน ซื้อประกันไหมครับผมขายตรง
มันมีเกมไหนที่เรารอดกันไหมแบบรอดอะ
เอ้ยเอ้ยมีเกมที่พี่คิว
นั่นน่ะดิ
มีใช่ไหม
ไม่รอด
เฮ้ย
อ๋อ
มันต้องมีเสียสละคือแบบอยากอยากรอดทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบยากเหลือ
มันมีเกมที่เรารอดใช่ไหม
อ้าวซื้อประกันหนู
เกิน อืม ซื้อแล้วตายเลยอ่ะทันที
ไม่
A few minutes later.
คือรันตายเงียบๆประมาณสามตาแล้วอะ
มันไม่ได้เงียบหรอก
ตายแบบซุ่ม
มันหาช่องไฟไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่พี่นอนสเปนเซอร์พี่รันลืมปิด
ๆอืม
เฮ้ยพี่เกิดในโรงงานเหรอรัน
อืมเกิดกลางแมป
โอ๊ย พี่กับข้างพี่
อะ
ทำไมชีวิตมันโชคร้ายขนาดนี้
เฮ้ยมันอยู่ในโรงงานมันอยู่ในโรงงานตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะมองไม่ทัน
มันมีแต่ลงไม่ทัน
ใจเต้นแล้วอะตรงกลางแมปอะ
มันออกไปจากโรงงานแล้วนะ
ไปครับผม
เอาไอ้ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วใครวะน่ะ
อืม
โอเคมันอยู่หลังผมเลย
จิ๋ว ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขผมปั่นในโรงงานนะครับ
ผมกำลังจะตายความไวโปรแม็ก
มันไม่ใช่ไม่มีช่องไฟ
คิวปั่นโรงงานนะคิว
นอนสเปนเซอร์ปิดแล้วตอนนี้พี่เตรียม
คิวปั่นโรงงานนะคิว
ใช่
ระบำได้เลย
<laughs> อีกแล้วเหรอตะบอยอีกแล้วเหรอไปด้วย
เอาบาเมดไปด้วย
ไปด้วย
บาเมด จังหวะนี้เหล้าเหล้ามาแล้วเหล้าต้องมาแล้ว
อยู่เฉยๆตะบอยอยู่เฉยๆมาแล้วไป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 เลยไปเลยไปไปไป
เฮ้ยให้เหล้าแบบเซียน
ให้เรากับแช่ง
มาโดนมาโดนมาโดน
ไอ้ขยะขยะขยะ
เดี๋ยวดักไม้เดี๋ยวดักไม้เดี๋ยวดักไม้
หายาหายาหายา อุ้ยมันวางปีเปอร์ว่ะ แล้วมันเห็นนั่นน่ะมันเห็นนั่นน่ะ <laughs> มันเห็นนั่นน่ะ
มันพับดิมันพับ แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายดีกว่า
เดี๋ยวเจ็บแล้วมาหา
โอเคเลย โหเขามาหาเราแค่ในวันที่เจ็บอะทุกคนคนนี้
อืม
<laughs> โอ้ยเขาไม่เจ็บไม่กลับมา
เดี๋ยวกลับไปอีก อืมกลับมาแล้วมีเหล้าไหม
เฮ้ย มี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 ไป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 
กินแล้วไปกินแล้วไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปครับจังหวะนี้
เฮ้ยแต่เหล้าหมดแล้วนะเหล้าหมดแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหให้ตะบอยไปหมดเลยอะ
แค่นี้เราก็ชีวิตสบายแล้วเราก็ไม่มีจรวดแล้ว
โอ้ยกร้านเลยเนี่ยตอนนี้โอ้ชิบหาย
อ้าวเฮ้ยตี้เราโดน
เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยแต่เราเหลือหนึ่งจรวดมันยังตามอยู่คิวมันไม่หยุด
มันตามอยู่
มันไม่ยอมหยุด
เดี๋ยวแยก เดี๋ยวคิวไปเอาอื่นมาแทนคิวเอาอื่นมาแทน
จิตใจมันคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มั่นคง
เดี๋ยวก่อนนะตาบอย
บาเมดก็ไม่เอาเฮ้ยมันมาเอาบาเมดแล้วโอเคได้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 เดี๋ยวดักไม้แต่ตีเราโดนว่ะ
ตาบอยมันเอาคิว มันเอาคิว โอ้โห โอ้โหของคิวหมดมือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเราดักไม้เราดักไม้เราดักไม้อีกไม้หนึ่งนะอีกไม้นี่แพทริเซียก็อยู่
ไม้หนึ่งเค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 
นี่ไงนี่ไงเราก็ลากใส่คนอีกทีนึงเออส่งต่อความรักกันไป
โอ้โหได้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 เออเออเออส่งต่อส่งต่อเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม
มันปักปี๊บมันปักปี๊บมันปักปี๊บ
อยู่นี่อยู่นี่
ดักไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันรูปปั้นดักเรา
ไอ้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 เออแพทแพทเอาแพทเอา
เฮ้ยแพทริเซียเออนี่แพทเอาให้นี่ไง เดี๋ยวผมถอดปีเปอร์
ซื้อของซื้อของ
เออแล้วแพทปั่นต่อด้วย
สวยสวยสวยเฮ้ยรัน
เฮ้ยเอ้ย
ขอมองหน้าหน่อยดิ
เฮ้ยมันเอาต่อมันเอาต่อ
รันขอมองหน้าหน่อยครับขอบคุณครับ
มันปักเพิ่ม
เออตาบอยตื่น
เออเดี๋ยวไปมองคนห้องวี
มันปี๊บเพิ่ม
มันไม่มีคนปั่นแล้วตอนนี้ตาบอย
เอ้ยนี่ไงคิวมันอยู่กับเราแล้วปั่นไฟ
มีเครื่องรันเสร็จอะ
คิวจะไปซื้อของมาซื้อ
มันไม่ได้ไล่แล้วดิมันมันอยู่กับเราหนึ่งตัวเนี่ย
โอ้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 อยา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 อย่านะซื้อของก่อนไม่มีของติดมือรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
มันยังจะเลือกเราอีกเหรอเฮ้ย
ยังอีกเหรอ
แพทริเซียเจ็บครึ่ง วงสามเออมันเอาแพทริเซียแล้ว เดี๋ยวหาที่ซื้อของก่อน
โอเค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 
เฮ้ย work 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 แพทริเซียมันมันลากมาลากกลับเท่ากับไม่โกงว่ะ
work อยู่ work อยู่ work อยู่ โอเคคิวปั่นคิวปั่นคิวปั่น
โอ้ ผมลากใส่แพทริเซียอีกทีได้ไหมอะ
<laughs>
ลากลากมาลากกลับอืมไปก็ได้วะยอมเสียจรวด
เฮ้ยแพท เอ้า
ยอมเสียจรวด
ไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วยไปด้วย
อ่ะมาดิมาดิจรวดจะหมดแล้วนี่เราลากใส่คนซื้อของ
ไปด้วย ตะบอยมีของมาแลกเปล่า
ไม่มีตอนนี้ไม่ได้ซื้อของเลย
คิวมีดอบลินในตูดอะคิวมีดอบลินในตูดแน่
มันไม่ให้เราพัก มันไม่ให้เราพักผ่อน
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เฮ้ยคิวดูดิมัน
เฮ้ยมันเอาเปล่าเฮ้ยมันไม่เอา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 ไปปั่นแล้วไปปั่นแล้ว
เอามัน ไม่เอาไม่เอา โอเคขอซื้อของก่อนเฮ้ยอยากได้
ไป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  อุ้ยตกใจตกใจตกใจ
อืม
แม่งไม่มีใครสนปั่นแล้วจังหวะนี้
ซื้อของก่อนซื้อของก่อนไอ้ตานี้แหละทรงเรามาแล้ว
ส่งมาส่งมาส่งมา
แต่เพื่อนโดน เพื่อนโดนรัวๆซื้ออะไรดีวะ
<laughs> เออเอ้ยตรงนี้มีไม้ดกว่ะตาบอยตรงนี้ไม้ดกว่ะ
น้ำหอมแล้วกัน น้ำหอมไม้ดก โอเค เฮ้ย
สวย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  มีของมาแลกเปล่างี้ไปไปหาของเสร็จ
เรามีแค่น้ำหอมอะ
ของเสร็จมาแลกอ่ะอ้าวไม่มีเหรอ อะไรวะ เฮ้ยเขาเกิดโลงได้ว่ะเอาเรื่องว่ะ เอ๊ะ
ระหว่างคนที่ปั่นไฟกับคนที่วิ่งหนีมันจะเลือกใคร
นี่ไงคนปั่นไฟดิไง
โอ้ เส้นคุณก็ให้มันตรงหน่อยดิ
โอ้โหเส้นคุณไม่ตรงเลยอะครับนั่นไงเส้นไม่ตรง ตาบอย
อุ้ยโดนแม่งเป็นเบิ้ลแบบเบิ้ลรัวๆเฮ้ย
ตาบอยเอาดีๆตาบอยเอาดีๆดี ตั้งใจเล่นดีคนนั้นแหละ
เฮ้ย
โอ้ตาบอยไม่ตั้งใจเล่นเลยครับ
อย่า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 ไม่อยากตาย้วี
โอ โอ้โหแล้วเขาลงห้องวีด้วยครับคนนั้นน่ะ
ไม่ลงไม่ลงเหลี่ยมเหลี่ยมออกแล้วผมลากใส่เพื่อนที่กำลังฮิวกันอยู่อีกทีนึงเตรียมชีวิตรอด
โอ้ <chuckles>
เฮ้ยตะบอยข้างหน้ามีคนจุ่มฮิวอยู่มีคนหมูจุ่มหมูจุ่มเขาตาม
เฮ้ยมันไม่เอาเราแล้ว ไม่เอาเรา
มาเลยพี่บอย
ตะบอยไปมันตามตะบอยไปคิวเห็นอุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จริงปะเนี่ย ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
เฮ้ย โอ้โหขอ อยากฮิวบ้าง
เฮ้ยมันไปแล้วนะอันนี้ไปจริงไปจริงไปจริงระวังระวังวงแตกวงแตก
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่รู้
ฮิวหนูฮิวหนูฮิวหนูฮิ
เฮ้ย
มันไม่
วฮิ
นักสำรวจแร่
นี่
วตลอดฮิ
ชิบหาย
ตา
วฮิว
แล้วใครช่วยเพื่อนวะเนี่ย
ฮิวโคตรมันตาฮิวโคตรมัน
หนูหนูฮิวให้หนูฮิวให้อ่ะหนูฮิวให้อ่ะแพทแพทฮิวแพทฮิว
ไม่นะไอ้จิ๋วเรามาแล้วจิ๋ว
อ่ะ
คนอื่นอาจจะไม่เห็นหัวนายแต่เราเห็นหัวนายเรามาแล้ว ไอ้ยา
เฮ้ยเฮ้ยจิ๋วจิ๋ว
พี่มาพี่มาพี่มา
บอกไวโอลินเล่นบิงเขาบอกไวโอลินเล่นบิงเอ้ยเอ้ยเต็มถังจังหวะนี้
เอ๊ะ
มากาลาเทียต้องกลับมาเจอกันหน่อย
เอ้ยสวยไอ้เพื่อน
ตอนนี้เราขาดคนปั่นไฟ
ได้แค่นั้นเหรอเพื่อนเอ้ย เครื่องกลางใกล้เสร็จแล้วอะเครื่องตรงกลางแมปเลยอะมันใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องกลางให้
ได้ได้
เอ๊ะอ่ากลางมีคนเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กลาง
เพื่อนไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยกาลาเทียอะไรอ่ะ มันไล่ใคร
เพื่อนไปนู่นแล้วเหรอ
บิงพี่
อ๋อมันไล่
เพื่อนมันไล่จิ๋วอยู่มันไล่จิ๋วมันไล่จิ๋ว
ดับเบิลน้ำหอมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหบล็อกทางให้เพื่อนไม่ได้
ไอ้จิ๋วอยู่ไหนแล้วอะหาไม่เจอ
ไอ้จิ๋วอยู่กับเราตรงคริสต์มาส
จิ๋วเอาดอบลินไปจิ๋วดอบลิน สวย โป้งตู้มไปน้องโอเคสวย
อุ้ยตะกั่วเข้าไปหนึ่งดอก
เอ้ย
ค่ะหนึ่งเครื่องค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ถอดปิปเปอร์ยั่วๆถอดปิปเปอร์ยั่ว
ยังไงยังไงเอาคนถอดป่ะเอ้ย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 
ๆเอ้ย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  เอ้ยแวะเฉยๆแวะเฉย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวดิไหนดูดิ เอ
ๆไม่มีของแล้วหมดตัว
โอ้โหตาบอยมีตังค์เท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า
ห้าพัน
วาลีนอยู่กับรันนะ
ห้าพันโอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะคนนั้นน่ะ
เออ มีคนปั่นไฟไหมมีมีมีเครื่องสามห้ามีคนปั่นอยู่งั้นเดี๋ยวซื้อของแล้ว
สามห้า สามห้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยโหตานี้แหละตานี้แหละ
เฮ้ยตานี้เราจะได้ออกว่ะ
นี่ไง
สุดยอด
นี่ไง
ไหนเพื่อนเพื่อนโดนอยู่ตรงไหนบ้างอะมีเพื่อนโดนตรงไหนบ้างไหมอะ
เฮ้ยคอมนี้มันโหดอยู่
รันโดนบ้านเล็กพี่
บ้านเล็กโอเคพี่กำลังไปรัน
โดนเงียบๆอีกแล้ว
โดน
ใคร
โดนเงียบอีกแล้วคนนี้โดนเงียบ
เงียบๆอีกแล้ว
<laughs> หนูเพิ่งยิงเข้าไปอะพี่สวัสดี
เฮ้ย
โอ้โห
ครับสวัสดีต้อนรับเขาไม่เอาแล้ว
มีคนเห็นหลุมบ้างเอาเขาไม่เอาเขาอยู่กับพี่เขาอยู่กับพี่
อยู่ไล่เขาเอ่อ
เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายไฟฉาย
หลงคริสต์มาสไม่มี
ขึงไม่ได้ขึงไม่ได้คิวขึงไม่ได้
สวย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 
หมดแล้วหมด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 ฉายต่อฉายต่อ
ฮยาฮยาฮยา เฮ้ยแตกไหมแตกไหมแตกเอ้ยเลิศเลิศโอ้โหเกินไปหรือเปล่า
ตาบอดตาบอดโอ้โหแม่งปีเตอร์หรือไมอาย เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
มันเอาลันมันเอาลัน
อ้า อ้า
เฮ้ย
ลันโอ้โหทำน้องพี่เหรอได้ทำน้องพี่เหรอ
ไม่บอดไม่บอดไม่บอด
โอ้โห
ไม่บอดไม่บอดเฮ้ยเปลี่ยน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 
เฮ้ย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  จังหวะนี้แหละ
เอ้ยเครื่อง
ตาบอยดูนี่
เฮ้ยเครื่องเตรียม
ไหนอะเครื่องสุดท้าย
ตาบอยดูนี่ตาบอยดูนี่เครื่องเตรียมเครื่องเตรียม
เตรียม เครื่องเตรียม
ไปดิรันพี่รออยู่พี่รออยู่แก๊งแก๊งไฟฉายมาแล้วแก๊ง
เตรียมแล้วเหรอ มุมแบบ รัน
แล้วแล้วเราจะไม่เปิดประตูกันใช่ไหม
ส่องกบแก๊งส่องกบ
รันไม่มีสายขวานะ
อ้าว
แต่แต่รันไม่โดนไล่รันไม่โดน
เอ้ย
เอามันมาเอาคนไล่เครื่อง
หลุมมุมแมปนะครับ
เฮ้ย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 ยังไงนี่
อู้แฉลงเกิดใกล้หลุม
โอ้แล้วหลุมก็เกิดใกล้แฉลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนโดนโดน
เฮ้ย ยังไงคุณผม
ยังไงอะครับ
ผมไปจ่ายหมดแล้วของหมด
ไม่รู้ว่าผมกำลังจะตายตอนเนี้ย
เกมเอาชีวิตรอดเกมเอาชีวิตรอด
หลุมอยู่ไหนอะหลุมอยู่
รันเจอแทงหลุมรันเจอ
เกมเอาชีวิตรอด
ไหนอะ
แทงหลุมหลุมมุมแมปแทงอ้วนแทงอ้วน
เฮ้ย
โอ้แทงอ้วนเอา
คิวเราตะกัวให้เราตะกัวให้
โอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยววนกลับแทงอ้วนเดี๋ยววนกลับแทงอ้วน
ของพังหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
รันยังไม่งัดนะ
ไม่เหลือแล้วเฮ้ยเราเสียเพื่อนไปคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ น้องจิ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เห็นคิวเขาไม่เห็นคิวเขาไม่เห็นคิวหรอกคิวหายตัวคิวหายตัว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นว่ะไม่เห็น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 
หนีก่อนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมีคนซนป่ะ
เฮ้ ยเฮ้
ทางลับอยู่ตรงนี้ครับทางลับอยู่ตรงนี้
ยบ้านเล็ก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 เฮ้ย
มีคนซื้อปืนมีคนซื้อปืน
แท็กอ้วนอยู่ไหนเอ้ยบิงอีกแล้วโอ้โห
ทางนี้
อ้วนอยู่
อะไรเนี่ย
ทางนี้ตะตะบอย
นี่ครับ
ทางลับอยู่ตรงนี้
มาช่วยฉันหน่อย
ทางลับอยู่ตรงนี้
ตรงนี้พี่ตรงนี้มาแล้วตามรันมาตามรันมา
โอเคโอเคคริสต์มาสใช่ไหมคริสต์มาส
มันจะทางนี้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 
โอ้โหใครก็ได้ฮิวผมทีครับ
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับ
โอเคโอเคมุมเลยเฮ้ยผมโดนแซนด์วิชอยู่
ใครได้ฮิวผมทีผมอยากเกเรผมอยากเกเรฮิวผมที
ผมโดนแซนด์วิชอยู่
เฮ้ยน้องก็รอดนะน้องก็รอดน้องก็รอด
ประตูเปิดเหมือนกันประตูเปิดประตูก็เปิดประตูก็เปิด
เฮ้ยมาว่ะ
เอาว่ะมาว่ะ
ของมาขโมยแล้วจังหวะนี้
ไม่ ไม่
อ้าวบุรุษไปรษณีย์ ไม่นะ
ซื้อของซื้อของ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราเรา
เฮ้ยกระเทีย
ประตูเปิดยังอ่ะประตูตรงนู้นเปิดยังอ่ะ
ประตูเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วคริสต์มาสเปิดแล้ว
โอเคสวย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 เดี๋ยวเราตาแดงหมดเราไปช่วยเพื่อนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อของก่อนซื้อของก่อน
เอเอเอซื้อของซื้อของซื้อ
ไอ้กระเทียมไม่มีตาแดงกระเทียมไม่มี
โอ้
สวย
ตาแดง
ยโอ้ยโอ้ย
สวยสวยเอ้ยแต่ตรงนี้มีปืนอ่ะคือเชลิเดอร์เขาซื้อปืนให้
ไอ้ไวโอลินบิงแล้วไวโอลินบิง อ๋อหลุมเครื่องสองโอเค
โอเคโอเคโอเค
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
ตรงนี้คือเครื่องสองแล้วเรียกแทงอ้วนมาโดยตลอด
แรงอ้วนโดยตลอด
แทงอ้วนมิจิ
สมมติถ้าโรงงานคือหนึ่งอันนั้นคือสอง
อ๋อ
อ๋อ อ๋อไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ลืมแล้ว
โอเค
แล้วก็
อ๋อไปงั้นแหละ
แล้วก็คอนเทนเนอร์คือสามนะเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งสองสาม
โอเคพี่
โอเคผมมี
ผมออกไปงั้นแหละครับ
จะจดจำ
ตะกั่ว
<laughs> โอ้ย
จะจดจำสิ่งนี้เอาไว้
ผมไม่มีตะกั่ว ผมผมมีแต่แบบไฟฉายจากพระเจ้าลำแสงจากพระเจ้าอ่ะ
ถ้าแทงถ้าแทงอ้วนอ่ะเรียกอยู่แค่จุดเดียวคือตรงประตูพระจันทร์อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะเป็นแทงอ้วน
ไอรันมันพาเรียกเรียกบูลลี่อ่ะบูลลี่แท้งอ่ะ
อ่ะ เราเรียกตามเจพี่เราเรียกตามเจ
เฮ้ยเฮ้ยมัน double double
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย double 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 ยังไงนี่ยังไง
double เฝ้า
พี่ว่าเขาจะรูปปั้นไหม
นี่ยังไงนี่
เมื่อกี้เหมือนเห็นมีใครวางน้ำหอมไว้แถวๆนี้
เออ
คิวหรือเปล่าไม่ใช่ไม่น่าใช่คิวนะ
มาโดนมาโดนมาโดน
ลูกปั้นไม่ได้ลูกปั้นไม่ได้ลูกปั้นไม่ได้ซองยูซองยูซองยู
นี่
ลูกปั้นไม่ได้ครับลูกปั้นไม่ได้ครับ เออ
โอ้กาลาเทียนี่แบบโคตรเศร้าอ่ะ
โอ้โหเรื่องมันเศร้าขอแล้ว
โดนแบบโปรแม็ก
แตกไปอีกหนึ่งสวยสวยสวยแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่ง
ไอโฟนสิบหก โปรแม็ก นี่เดี๋ยว
เออ
ลดน้ำดำหัวกันอีกตัว
เอออ้าวโห
อื
รดน้ำดำหัวจริง
ม
ดำหัวจริงดำเลยหน้าดำคล้ำเครียดเลยตอนนี้ฮันเตอร์อุ้ยไม่แตกว่ะโอ้
อื ม อืม อื
มันไม่แตกว่ะ
ม
อุ้ยวิกเตอร์ลงหลุมได้เสียบ
โอ้โหแซ่โอ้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 
เกมเอาชีวิตรอดเอ้ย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 โอ้โอ้
เอ้ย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 โอ้โหเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าอุ้ย
โอ้
เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยกูไปแล้ว
เฮ้ยเราออกเท่าไหร่ออกเจ็ด
เฮ้ยเจ็ดเหรอ
ออกเจ็ด เฮ้ยมีใครติดเปล่ามีใครติดมีใครติด
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ติดไม่
ค้างเปล่า
ไม่มีไม่มี
ติดอะไรไม่ติดอะไร
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
พี่บอยอยู่ไหนอะพี่
แต่บอยอยู่หน้าหลุมเนี่ย
โอเค ไป
ไปไปเอา
เฮ้ย ออกกันหมดแล้วใช่ไหม
ออกกันหมดแล้วออกกันหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวดูนะเราจะแบบออกแบบไม่ให้มันเห็นตัว
เฮ้ยไม่เห็นจริงด้วย ไม่เห็นจริงด้วย
เฮ้ย
<laughs> นินจา
Where did she
ก้าวย่างไร้เสียง
Where did she go?
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ